สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mocha Channel ในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาอธิบายเรื่องวิธีลงแต้มสกิลสำหรับมือใหม่นะฮะ ปัญหาเนี่ยผมว่ามือใหม่ทุกคนน่า จะเจอกัน ซึ่งรวมถึงผมเมื่อก่อนด้วยว่า มันควรจะลงยังไงเวลาได้บิวมาแล้วเนี่ย เขาลงกันเลเวล10กันทั้งนั้นเลย หรือแบบเวลาไกด์ที่บางอันที่เขาให้ข้อมูลมาไม่ครบเนี่ยมักจะเจอปัญหานี้ ซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในบุคคลนั้นที่เคยเจอปัญหานี้มาก่อน แล้วผมคิดว่า ถ้ามือใหม่เนี่ยรู้เนี่ยน่าจะแก้ปัญหานี้ได้ทั้งหมดนะครับว่า ไม่รู้จะลง skill point ยังไงนะ วิธีที่ผมจะ ให้สอนเนี่ยนะฮะ ไม่ระบุคลาสนะ แล้วก็คลาสทุกคลาสเนี่ย มันจะมีpattern การลงสกิลเนี่ยคล้ายๆกัน ซึ่งsupport เนี่ยอาจจะยากกว่านิดหน่อยแต่ว่าใช้ได้เหมือนกัน ในส่วนที่ผมจะพูดถึงเนี่ย ผมจะเน้น build ตีบอสเนี่ยเป็นหลักนะฮะ ซึ่งจะแถมตัวอย่างวิธีลงสกิลให้สัก1-2ตัวนะฮะ ถ้ายังไงเดี๋ยวไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ก่อนอื่นที่เราจะไปลงรายละเอียดเนี่ยผมอยากให้ผู้ฟังเนี่ยลอง นึกภาพตามผมนะว่า เวลาที่เขาสร้างคลาสสร้างสกิลตัวละครขึ้นมาเนี่ย เขาจะไม่สามารถ แจกว่า คลาสเนี่ยใส่แต่damage ล้วนๆเลยทุกสกิลหรือว่า คลาสนี้เป็น support เนี่ยใส่สกิล support ทุกอันเลยเนี่ย อันนี้คือไม่ได้เขาจะแบ่งส่วนๆเอาไว้นะ ซึ่งอันเนี้ย อันส่วนที่สำคัญที่สุดเนี่ยผมเรียกว่า Party Buff ก็คือ สกิลที่กดแล้วทำให้เพื่อนเก่งขึ้น อันนี้จะมีย่อยๆอยู่ 2 อย่างคือ debuff ที่ติดกับบอสแล้วก็ buff ซึ่ง อันเนี้ย ทุกคลาสมีและอันเนี้ยสำคัญมาก คุณจะต้องลงสกิลให้ ถึง tripod นั้นๆ อย่างเช่น ตัว เบสเนี่ยนะฮะ อันเนี้ยใช้แค่ tripod อันแรกเนี่ยก็คือได้ อันนี้คือเป็น debuff ให้เพื่อนเนี่ยตีแรงขึ้นติดกับบอสนะ พวกเนี้ย สกิลพวกเนี้ยสำคัญและคุณห้ามลดนะ เนี่ยนะฮะอันนี้เป็นอีกหนึ่งสกิลนะฮะที่ คลาสนี้มีคือคุณก็อัพให้ถึงเท่าที่จำเป็นเนี่ยฮะ ตัวเบสเนี่ยมี2สกิลคุณอัพแค่นี้พอ ในส่วนที่2นะฮะก็จะเป็นพวกutility skill หรือสกิลที่ทำให้เราเล่นง่ายขึ้นนะฮะ อันเนี้ยจะส่งผลกับเราคนเดียวคือพวก สกิล combo สกิล buff ตัวเอง สกิลเคลื่อนที่หรือสกิลเก็บเกจสำหรับพวกที่ต้องเก็บเกจนะฮะ ก็สกิลพวกเนี้ยลงแค่ที่เท่าที่จำเป็นเหมือนกัน เพราะว่าพวกเนี้ยไม่ได้ทำ damage หลัก แต่ว่ามันทำให้ง่ายขึ้น ถ้าอย่างเบสที่ผมเล่นนะฮะก็คือสกิลนี้ สกิลนี้เป็นสกิลโดดนะฮะ สกิลโดดแบบนี้ครับ อันเนี้ยเป็นสกิลที่ไม่จำเป็น แต่ว่าอาจจะทำให้เราเล่นง่ายขึ้น อันเนี้ยอัพอย่างที่ผมบอกตอนแรกนะ คืออัพแค่เอาที่พอใช้แค่นั้นพอ ถ้าไม่จำเป็นแบบ อยากได้สกิล damage เพิ่มก็ไม่ต้องลงก็ได้นะ แล้วส่วนที่ 3 นะก็จะเป็นส่วนสุดท้ายคือสกิล damage หลัก เวลาคุณอัพมาเนี่ย ผมว่าอย่างต่ำเนี่ยน่าจะมีสกิล damage สัก 3 สกิลนะฮะ ถ้าอย่างของที่ผมจะเป็นสกิลนี้สกิล นี้นะฮะ สกิล นี้ เนี่ยฮะ ก็ใช้ไป100กว่า point แล้วก็จะเหลืออีกพอสมควรอาจจะได้สัก อัพ10ได้สัก1สกิลเนี่ย ก็ หลักๆเนี่ยมีแค่นี้แหละ คือลง ที่ห้ามขาดคือ Party skill แล้วก็ ไล่มาที่ Utility skill นะฮะ แล้ว point ที่เหลือเนี่ยเอามาลงที่สกิล damage หลัก ซึ่งถ้ามันเป็น build อื่นๆ อย่างเช่น build Chaos อะไรอย่างเงี้ย ก็ คุณเอาพวก Party Buff เนี่ยออกไปก็ได้ หรือถ้ามัน point น้อยอยู่แล้วก็ทิ้งมันไว้ แล้วเราก็ปรับเปลี่ยนแค่ตรงสกิล damage หลักให้มันเป็น สกิลกว้างๆ อะไรประมาณนี้นะ ตัวอย่างวิธีอัพ base เนี่ยผมให้ดูอันนี้ไปแล้ว เดี๋ยวผมจะ ให้ดูอีกตัวหนึ่งเป็นตัวอย่างแล้วกันนะฮะ ตอนนี้อยู่กับตัวอย่างที่ 2 นะฮะSummoner เราก็ไล่ตั้งแต่อันแรกก่อนนะฮะ Party Skill นะฮะ ของ Summoner อยู่ตรงนี้ อันเนี้ยนะฮะ ลด Defense แล้วก็ buff เพิ่ม mana เพิ่ม mana ให้ตี้เนี่ยนะ Party Skill Summoner เนี่ย ไม่ค่อยมี Utility skill เพราะฉะนั้น เราก็ข้ามเบอร์ 2 ไปนะ ไปที่เบอร์ 3 ได้เลย ซึ่งก็คือDamage สกิล damage นะ1สกิล damage 2สกิล damage 3สกิล damage 3นะฮะ เนี่ยครับ อันนี้ก็ประมาณ 200 กว่า point แล้วที่เหลือเราก็ไปลงสกิลอื่นที่เป็นสกิล damage เพิ่ม นี่เป็นตัวอย่างที่ 3 นะครับ แถมเพราะว่ารู้สึกว่าตัวอย่างที่ 2 เนี่ยสั้นไปหน่อยนะ อย่างเนี้ยDevil Hunter สกิลเยอะแยะ แต่ว่า เราก็ไล่ตามที่เรา ทำเหมือนเมื่อกี้นะ คือ 1 Party Skill นะฮะ สกิลนี้ tripod ที่ 1 เนี่ยนะครับ เป็น debuff คี อันที่ 2 อยู่ตรงนี้เหมือนกันเป็น debuff คี เนี่ยนะครับ แล้วก็พอพวก Party Skill เนี่ยหมดแล้วเราก็ไปลงพวก Skill Utility skill สกิลที่ทำให้เราเล่นง่ายขึ้น มีอันนี้ เนี่ยนะฮะ มีอันนี้ พวกเนี้ยสกิลเคลื่อนที่ พอหมดจากสกิลเคลื่อนที่ก็เอาไปลง damage ที่เหลือนะฮะ ก็มี สกิล damage ประมาณ 3 สกิลนะ เพราะว่าพอสำหรับผู้เล่นใหม่มักจะพอแค่นั้น เนี่ย3สกิล ก็จะได้ประมาณเนี่ย200 กว่า 250 อะไรประมาณเนี้ยครับ ก็จบแล้วฮะสำหรับตัวอย่าง หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะคลายความสงสัยว่าจะอัพยังไงดี ได้สกิลมาได้บิวมาแล้วไม่รู้จะอัพยังไง ซึ่งผมก็อยากให้ผู้เล่นใหม่ๆเนี่ยได้หายงงตรงนี้นะ ไม่ต้องมานั่งงมวิธีอัพสกิลเหมือนคนเก่าๆอะเพราะว่ามันจะทำให้ชีวิตคุณง่ายขึ้นมากนะ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณมากครับ